อันนี้ภาคปฏิบัติ
อันนี้เวลาเรา วางแผนเรื่อง บ้านเรียนเนี่ย มันก็ต้องทำให้มันมีโครงสร้างขึ้นมา โครงสร้างหมายความว่าเหมือนที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเนาะเราวางแผนไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราวางแผนไปเที่ยวเนี่ยเราวางแผนได้ง่าย หรือว่าเราไปช่วยโรงเรียนวางแผนการเรียนเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายเพราะมันมีโครงสร้างอยู่ ว่าเทอมนึงมันจะมีแบ่งเป็นกี่สัปดาห์ กี่สัปดาห์แล้วมันจะต้องสอบตอนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมี pattern เหล่านี้อยู่ซึ่งพอมี pattern แบบนี้เราก็สามารถ เอางานที่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย นัวเนียนุงนางอยู่เนี่ยซึ่งงานก้อนใหญ่ๆนี่มันทำยากนะ มันต้องเอามาซอยเป็นงาน ก้อนเล็กๆที่จัดการได้เป็นก้อนๆไป ในวิธีการจัดการเรื่องกระบวนการเรียนรู้ก็เหมือนกัน อย่างที่เมื่อกี้เล่าถึงเรื่อง คอมดูที่มันเป็นมดูมดูมดูไปเนี่ยถ้าเรามาประยุกต์ใช้กับบ้านเรียนเราก็อาจจะทำได้โดย สมมุตินะเปรียบเทียบคล้ายๆกับที่เราไปเที่ยวอย่างนี้นะ ว่าเราจะไปเที่ยว ที่ไหน อาทิตย์หนึ่งเราออกแบบเลยว่า มันจะมีการเรียนรู้ควบเข้าไปในนั้นยังไง แล้วมันก็จะจบเบ็ดเสร็จในตัว ซึ่งก็อาจจะต้องมาวางว่าตลอดทั้งปีเนี่ย เราจะมีมดดูยังไงบ้าง มันอาจจะมีกิจกรรมประจำนะอย่างยกตัวอย่างเช่นวันศุกร์คือกลุ่มเรียนทุกคนที่ทำบ้านเรียนก็มาเจอกันที่บ้านคนนี้วันถัดไปก็เจอบ้านคนนั้นวันถัดไปก็เจอบ้านคนนั้นอันนี้ก็อาจจะมี pattern เป็นรายอาทิตย์ขึ้นมาแต่ว่าไอ้ pattern เป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้ว่าโอ้ช่วงนี้นะ เหมาะกับการเดินทางเราก็เดินทางมากหน่อย เราก็เซตขึ้นมาเลยว่า ถ้าเนื้อหาการเรียนนี้เดินทางไปที่ไหนมันจะได้เนื้อหาเหล่านี้บ้างแล้วก็จบไปในตัวจบไปในตัวเป็นก้อนๆไป นี่ก็จะช่วยให้การบริหารจัดการมันง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ว่า ถ้าเราไม่มีการ set pattern เป็นโครงขึ้นมา กระบวนการเรียนต้อง มาตกลงกันทุกอาทิตย์ไปอย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะคุมเรื่องราวที่เราอยากให้ลูกได้เรียนได้หมดนะ หรือเขาเองเขาก็ไม่มีประสิทธิภาพด้วยเพราะเขาไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไง ในการเรียนของเขา อย่างบางทีก็ จะต้อง ไม่ให้เขาทำ ในเรื่องที่เขาอยากจะทำซึ่งเขาก็จะรู้ว่าเขาจะได้ทำเรื่องนี้ตอนนั้น อันนี้มันยังคุยกันได้เยอะขึ้น ไม่งั้นมันก็จะไม่รู้ว่าอ้อก็มีเวลาจัดไว้แล้วนี่สำหรับการทำเรื่องนี้ที่เขาก็อยากทำ แต่เรื่องนี้ถึงเขาจะไม่อยากทำ มากนัก แต่เขาก็รู้ว่าเขาควรจะได้ทำ ถ้าเราไม่มีล็อกเวลาไว้อย่างนี้มันก็เย่อกันอยู่ตลอดเวลา งั้นมันก็ต้องซอยออกมาเป็นเหมือนกับปฏิทินชุมชนเหมือนกันใช่ไหม ชาวนาก็ทำนี้ตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้นมันก็เป็นแบบแผนให้เขา follow ได้ง่าย เราก็เหมือนกันเราก็ต้องออกแบบตลอดปีเลยว่าตารางตลอดปีปีนี้ มันจะ cover เนื้อหาอะไร แล้ว รายเดือนเราจะมีกิจกรรมอะไร รายอาทิตย์จะมีกิจกรรมอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงเบรก ช่วงนี้เป็นช่วงเดินทาง ช่วงนี้เป็นโมดูลที่1โมดูลที่2โมดูลที่3ปีนี้มีสัก4โมดูลก็แล้วกัน4โมดูลนี้จะเอาเรื่องอะไรบ้าง เอาสุนทรียศาสตร์สักอันหนึ่งเข้มๆ ไปเรียนรู้เรื่องศิลปะทุกแขนงเลย ประวัติศาสตร์ศิลป์วาดรูปก็เลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันอื่นเนี่ยเราก็ไม่วาดรูปนะ แต่หมายความว่ามันขมวดเข้ามานะให้มันเหมือนกับเข้มข้นขึ้นมา แล้วก็จัดการทรัพยากรเรื่องนั้นๆได้เต็มที่ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการที่ผมคิดว่า สามารถประยุกต์ใช้กับบ้านเรียนได้ดีนะ